มาเฮ็ดกับข้าวจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเธอใส่ผ้ากันเปื้อนแป๊บนึง เสือกำลังเลือกเบิ่งอยู่ เสือได้มาสองผืนผ้ากันเปื้อน อันนึงสิเป็นสีแดงสดจ้าเพื่อนๆ ส่วนอันนี้สิเป็นสีแดง สีแดงเข้ม สีแดงเข้มเสือใส่ไปแล้วเนาะ สีแดงสดเสือก็สิมาใส่มื้อนี้จ้า พอดีบ่ ให้มันสมกับไอ้ให้มันเข้ากับบรรยากาศ ของคริสต์มาสเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิพาเฮ็ดเฮ็ดอิหยังกิน เสือคิดจะกินปลาแดดเดียว กับเนื้อหมูแดดเดียว เสือก็เลยหมักไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เขาเอิ้นปลาอิหยังเสือก็บ่รู้จักชื่อมันดอก เครื่องเครื่องนึงเสือซื้อมาโดนแล้วเพื่อนๆได้หลายเดือนแล้วล่ะบ่ทันลองจักเที่ยจ้ะ สีสันสวยงามรูปทรงสวยงามวันนี้ก็สิได้มาลองกันแล้วเพื่อนๆบัดนี้ มามาลองนำกัน เดี๋ยวเสิร์ชเบิ่งทิศทางก่อน ครั้งแรกที่เธอใส่แล้วเสิร์ชหันนั่นไปหาเพื่อนๆดีกว่าเนี่ย หันไอ้ที่ปิดเปิด มีหลายชั้นอยู่จ้า นี่นะ อันดับแรกเสือก็สิ เอาปลาใส่ซะก่อน นี่คือการทดลอง เอาปลาใส่ข้างล่างสุด เอาเนื้อใส่น้ำ หม้องใดที่มันบางใส่ก็สิเอาเนื้อใส่ นี่คือฐานที่สอง เดี๋ยวสิจัดเรียงใส่มันเรียบร้อยเพื่อนๆจะมาเบิ่งกันอีกเนาะจ้าเนาะ มันเสียเวลาเนาะ สิมาเบิ่งเรียงเนื้ออยู่นี่สี่ห้านาทีค้างเนาะ เสียเวลารอเนาะเดี๋ยวเสิ สิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า เสือก็เรียงเสร็จแล้วจ้า ทั้งเบิดสาม สามถาด ส่วนนี้มันเหลือสิบ่ได้ใช้ ครอบครัวน้อยๆจ้าสามถาดก็เหลือแหล่แล้ว สามถาดก็พอแล้ว ปิดฝาเรียบร้อย มาเบิ่งกันบัดนี้ว่าเขาเปิดเขาปิดจั่งใด สมุดมันก็อยู่ไสบุนี่ อันนี้มันหยังนี่ อ๋อนี่ตั้งเวลาติ เสร็จเบิดเรียบร้อยแล้วจะมาเบิ่งกันจ้า ว่ามันสิเป็นจั่งใดเสร็จก็สิปล่อยมันเดิน เครื่องเดินไปอยู่จั่งซี้ล่ะ เสร็จก็สิพอแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเบิ่งกันบัดนี้ว่ามันเป็นจั่งใด เห็นบ่ นี่คือฐานแรก มันก็แล้วแต่ความพอใจเราเนาะสำหรับเสือๆก็ว่าแห้งส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ เสือก็สิเอาจานมาใส่ เห็นบ่ อืมแห้งดีเพื่อนๆมักมักเครื่องอันนี้ เสือพอใจหลายกับเครื่องเอ เครื่องตากแห้ง เนี่ย เห็นบ่ แล้วจักหน่อยเสือสิทอด อันนี้คือฐานที่สอง อืมหอมหอมกระเทียม ขนาดกำลังพอดีเด้เพื่อนๆบ่น้อยบ่ใหญ่จ้า ขนาดของเอเครื่องเอ เครื่องอบแห้งเนาะ โอ๊ยน้ำลายไหล นี่คือปลาเพื่อนๆนะเบิ่งปลาแต่สิให้เบิ่งปลาใกล้ๆปลาที่เสิร์ฟอบสองตัวเนาะเนี่ย สีกำลังงามเลยจ้ะ เนี่ย ผลลัพธ์คือโอเคจ้ะ โอ้ยหอมหอม ไปบัดนี้ไปทอดน้ำเสือเพื่อนๆ เธอจะทอดกินตัวเดียวซะก่อน ปลามันดีดีเบิ่งแน่ อันนี้จะก็จะเอาออกไปล้าง อยากเบิ่งกันนะมันเสียงดังบ่ เป็นตะกินบ่เบิ่งแน่ สจิทอดตัวเดียวซะก่อน เพราะว่ากินคนเดียวเนาะ ลูกชายเสร็จกินแล้วสามีเสร็จก็กินแล้ว ตอนนี้ก็พากันอยู่ข้างบน สจิทอดใส่หม้อเอหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ วางไว้ได้สองปีอยู่เลยนี่ ใส่ดีดี บ่เคยมีปัญหาเลย รูปทรงสวย เดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บนึง ตั้งเวลา อันดับแรกเสร็จก็สิเอาเอาสิบห้านาทีก่อนจะมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใด ที่จริงมันต้องเอาหลายกว่านี้ต้องเอาประมาณสามสิบนาทีจ้ะ แต่ว่าอันดับแรกก็สิ สิบห้านาทีก่อนเนาะ ส่วนที่เหลือนี่ เสร็จก็สิเอาใส่ถุงไว้ใส่ตู้เย็น มาแอบส่องเพื่อนๆเป็นจั่งใดสีสันว้าวเหลืองงามขนาดเด้อจ้า แต่สิพาเบิ่งมาเบิ่งไกลๆเนาะ เอาอันนี้ออกไปไว้ข้างล่างก่อนเพื่อนๆ มาเบิ่งใกล้ๆจ้าเพื่อนๆบัดนี้ มาเบิ่งหม้อทำงาน ปลาก็เหลืองงามงามเบิ่งข้างในเด้อพุ่นโอ้ย เดี๋ยวสิมาพลิกปลาเพื่อนๆมามาพลิกปลานำกัน เห็นบ่ เหลืองบ่ สุดยอดเลย เดี๋ยวใส่มือดีกว่า พลิกปลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ่าอีกจักประมาณสิบห้านาทีจ้า มาเบิ่งบักส้มโอเสิร์ช เป็นตากินบ่ เสร็จปอกเมื่อกี้นี่ มื้อสุดท้ายแล้วจ้า ส้มโอที่เธอซื้อมางวดก่อนนี่ไหมเพื่อนๆไอ้ช่วงวังสามสามอาทิตย์ว่าหั่น เสือเอาใส่ตู้เย็นไว้ เอาใส่ไว้เบิดหน่วยเลยเด้ทั้งพลาสติกไอ้แนวคลุมมันน่ะนะแนวขอบมันน่ะนะ ยัดเข้าไปในตู้เย็นเลยจ้า เนี่ยเกือบเดือนนึงแล้วนี่ยังกินได้ดีๆอยู่ แล้วจะไปซื้อของวันนั้นจะจะซื้อมาไว้อีกแล้วมาขังหรือว่าไม่แช่ในตู้เย็นไว้เนาะ เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังนี่คือสีแดงงามแท้ เนี่ย เสร็จปอกให้เบิ่งซื่อๆนี่ที่จริงเสร็จปอกไว้แล้วนี่ ปอกไว้จะกินปอกให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะสีงามๆ อีหยังเนี่ย สุกไป นะเพื่อนๆ พลิกอีกก่อน อุ้ยมาเหลืองงามแท้เบิ่งแหน่ กินส้มโอไปนำแล้วก็รอไปนำจ้ารอปลาให้มันสุก เสือสิทอดปลากินกับข้าวต้มร้อนๆ ซดร้อนๆคือสิแซ่บดี เสือก็สิพอแล้วเพื่อนๆเสือหิวข้าว มาเบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ กรอบดีขนาดเลยเหลืองสวย เนี่ยข้าวต้มเสิร์ช เป็นได ไปจ้าบัดนี้ไปกินข้าวนำกันเพื่อนๆ